สวัสดีค่ะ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  ก่อนจะพบกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วค่อยไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวเย็นกันนะคะ วันนี้ทานเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ รสต้มโคล้งใส่กับดอกชมจันทร์ แค่นี้แล้วก็มีสลัดเพื่อความดัดจริตนิดนึง นะคะ สลัดของเราก็จะมีผักอยู่สามอย่างค่ะ เป็นผักสลัดน้ำนะคะ เป็น watercress เป็นดอกชมจันทร์และอุ้ยมีสี่อย่างขออภัยค่ะ มี celery แล้วก็มีผักคลอสด้วยนะคะ แต่ว่าสลัดของเราเราจะทานแบบจิ้ม นะคะ เราจะไม่ทานแบบคลุกเคล้า ให้เข้ากัน ที่กินแบบเอาผักมาจิ้มแจ่วไปแค่นั้น ผักเน่า กินข้าวไปเลยนี่จากบะหมี่ ชีวิตที่มันต้องดัดจริต มันก็จะไม่มีความเป็นธรรมชาตินะคะ มันก็จะต้องแบบ กระแดะนิดนึงถึงนิดเยอะ กว่าจะได้กินไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ชิมมาม่าก่อน อืม แซ่บอยู่นะคะ ดอกชมจันทร์ก็อร่อยนะคะ กินเยอะก็จะมีความระบายท้องจังหน่อยหนึ่ง ลองถอดแว่นก็มันจะย้อนแสงแบบ ไม่ได้แสงเลย นี่นะคะสลัด กินเป็นแบบสลัดแบบ น้ำสลัดญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะจิ้มแบบนี้เลย แล้วก็กิน เราจะกินเฉพาะผักที่เราทานได้นะคะ เราจะไม่ได้กินผักแบบ เกือบทุกชนิด หรือว่ากินแบบสุ่มสี่สุ่มห้า เราไม่ได้เป็นคนที่กินผักเก่งนะคะ กินได้เป็นบางชนิด ถ้ามันมันกลิ่นฉุนรุนแรง หรือว่ามันเหม็นเขียวเกินไป หรือบางทีแบบผักที่ไม่เคยทาน ก็จะไม่รับประทานนะคะ ผักคอสนี่มันอร่อยอยู่แล้วนะคะ อันนี้ celery นะคะ celery ก็อร่อยค่ะเพิ่งทานเมื่อวาน ทานแบบจริงๆจังๆครั้งแรกมันไม่ได้มีกลิ่นฉุนรุนแรงเหมือนแบบ ตั้งโอ หรือว่าแบบขึ้นช่ายบ้านเรานะคะ อร่อย กระกระ ก้านมันแซ่บมันกรอบ แต่ว่าใบมันก็จะมีความเหม็นๆมีกลิ่นแบบนิดๆนะคะ ลองชิมใบมันดู นี่ค่ะคือใบขึ้นช่ายเลย อืม กินอาหารแบบสาวกรุงเทพนะคะ ก็จะมีความ ยากลำบากบวกกับความดัดจริต ความยากลำบากก็หมายความว่า กินแต่มาม่าแบบนี้นะกินแบบง่ายๆเพราะว่าไม่อยากไปไหนนะคะ สะดวกสบาย ก็จะมีความดัดจริต ก็นี่นะคะกินผักกินสลัด ตอแหลไปวันๆนะคะ อืม มันก็เดิน อร่อย โอ้ อุปกรณ์ประกอบฉาก มันก็ยังแบบไม่ได้ perfect มากนะคะสถานที่ก็ตามมีตามเกิดค่ะ อย่าเพิ่งรำคาญนะจ๊ะ เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเราคือกระแดะแล้วก็ดัดจริต เราก็จะพูดแบบสองภาษาเว้าภาษาลาวนำภาษาย่อนำภาษาโซนำ มีชมจันทร์แบบสดๆนะคะ อันนี้คือดอกชมจันทร์ อันนี้ก็แซ่บแหละ ชมจันทร์บ่ค่อยมีรสชาติแล้วก็ไม่ค่อยมีกลิ่นกินง่าย Watercress ก็กินง่ายอยู่นะคะ แต่มันจะมีกลิ่นจังหน่อย สำหรับคนที่ไม่ทานผักหรือว่าบ่กินผักหรือ ในบรรดาผักสี่ชนิดเนี่ยผักคอสทานง่ายสุด ตอนนี้เริ่มแบบมักเซลเลอรี่แฮง เพราะว่ามันกรอบ อร่อย เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะคะ ได้ประมาณ ตั้งแต่วันพุธอะ พฤหัสศุกร์เสาร์ สามวัน ยังคงติดลิ้น คุ้นชิน แล้วก็ move on จากอาหารอีสานบ่ได้ แต่ว่าขี้คร้านไปซื้อ แล้วก็ต้องการที่จะ save money ด้วยนะคะ ก็เลยกินแบบตามมีตามเกิดไปก่อน เดี๋ยววันจันทร์ก็ จะต้องออกไปหาสมัครงานแบบจริงๆจังๆนะคะ อืม อร่อย มื้อนี้บ่มีเนื้อสัตว์ เด้อเพราะว่า มื้อเช้ากินไก่ไปแล้ว ก็จะมีความเป็นมังสวิรัตินิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์อยู่ ในต้มโคล้ง เนาะเขาก็จะทำมาจากกระดูกสัตว์ทำมาจากปลาอะไรก็ว่ากันไป อืม ใช่ น้ำซอสญี่ปุ่นหอมน้ำมันงาแห้ง ฝืดคอ แก้วก็ต้องตอแหลนะจ๊ะ ต้องดัดจริตทุกขั้นตอน ชีวิตสาวกรุงเทพ <laughs> ยับไปยับมาแก้วตก เอาลงดีกว่า ยิ่งสละเงอะอยู่นะคะ สละเงอะแปลว่าซุ่มซ่าม กะโหลกกะลา จริงๆกินสนิกก็อิ่มนะจ๊ะ มันอยู่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ไปไหนแล้วก็ไม่ได้เคลื่อนไหว ไม่จำเป็นที่จะต้องกินอาหารแบบเยอะๆนะคะ แต่ว่าด้วยความเคยชินอะเนาะ มันก็เลยต้องกิน อยากกินลาบงัว เซเลอรี่เนี่ยเขาบอกว่าประโยชน์เยอะ ก็เลยกินตามเขา แต่มันก็แซ่บแล้ว อืม เสียงเพลง ข้าวกินทีละน้อยแบบเนี้ย มันกินง่ายนะคะ มันสิบ่ค่อยเหม็นเขียว แล้วก็ไม่ได้ฝืดคอเหมือนแบบ แบบกินแบบพะโล้พะงานนะ กินแบบหมกโมก หรือว่ากินแบบมูมาม กินแบบเรียบร้อยที่ไม่เรียบร้อยนะคะ อิ่มแล้ว สิต้องขอตัวลาไปก่อน นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อที่แบบคอมเมนต์ให้ นะคะ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยเด้อ ก่อนจะจากไปวันนี้ก็ ฝาก ช่องเล็กๆน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะคะ อันนี้คืออ้อนวอน ขอบคุณที่สนับสนุน และก็ขอบคุณที่พร้อมที่จะ support ช่องเล็กๆอย่างดิฉันนะคะ ตอนนี้ยังบ่มีอย่างมอบให้ มีแต่คำว่าขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย